สาม iPhone ที่ไม่ได้ไปต่อในปี สองพันยี่สิบหก คลิปนี้จะมาบอกคนที่กำลังเก็บตังค์หรือเล็งที่จะซื้อ iPhone สาม รุ่นนี้อยู่ในปี สองพันยี่สิบหก หนึ่ง iPhone สิบเอ็ด แน่นอนว่านี่เป็น iPhone ยอดฮิตตลอดกาลตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า แล้วเป็น iPhone รุ่นสุดท้ายที่รองรับ iOS ยี่สิบหก สำหรับคนที่งบน้อยมากแต่อยากใช้ iPhone ที่ได้ iOS แบบรุ่นใหม่ๆ ราคามือสองเนี่ยอยู่ที่ ห้าถึงหกพัน เอง ถามว่าใช้ได้ไหม ได้ แต่มันก็ไม่ได้ลื่นนะ ขนาดเครื่องเก่าผมเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้อะไรยังหน่วงเลย ใครจะเอาไปเล่นเกมหรือใช้งานหนักบอกเลยไม่เหมาะ เก็บตังค์อีกนิดนึงไป iPhone สิบสาม มือหนึ่งดีกว่า สอง iPhone สิบสี่ เฮ้ยพี่ iPhone สิบสี่ ชิปยังแรงอยู่เลยนะ ใช่แต่ถ้าจะซื้อไป iPhone สิบห้า ดีกว่าหลายขุม ราคาก็ไม่ได้ต่างกันเยอะเลย หลักๆคือจอ iPhone สิบสี่ ยังมีติ่งหนาๆอยู่ แต่จอของ สิบห้า ได้ Dynamic Island แล้ว คือมองจากข้างหน้าเนี่ยมันดูเป็น iPhone รุ่นปัจจุบันไม่เก่าเลย กล้องหลังของ iPhone สิบสี่ ไม่มีความละเอียด สี่สิบแปด ล้าน แต่ iPhone สิบห้า มีมาให้แล้วได้ระยะ สอง เอ็กซ์ มาด้วย แล้วที่สำคัญ iPhone สิบสี่ ยังเป็นพอร์ต Lightning อยู่เลยนะ ในขณะที่ iPhone สิบห้า ได้ ยู เอส บี Type C มาแล้ว แบบเดียวกับ iPhone สิบเจ็ด รุ่นปัจจุบัน สาม iPhone สิบหก พี่มันตกรุ่นไปปีเดียวเองนะ น้องฟังพี่เห็นราคาไหม มันต่างกันแค่ สามพัน เอง ถ้าน้องเพิ่ม สามพัน ตรงนี้ได้ น้องจะได้ iPhone รุ่นใหม่ล่าสุดไปใช้ ได้จอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์แบบรุ่น Pro ซึ่งใน iPhone สิบหก ไม่มี ได้ความจุเริ่มต้น สองร้อยห้าสิบหก กิก ในขณะที่ iPhone สิบหก ได้แค่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ความจุต่างกันครึ่งๆเลยนะ ได้ชิป เอ สิบเก้า ตัวใหม่ที่แรงจัดๆ ได้กล้องหน้า สิบแปด ล้านพร้อม Center Stage เหมือนกับใน iPhone สิบเจ็ด Pro สิบเจ็ด Pro Max เลย แน่นอนว่าใน iPhone สิบหก ไม่มี เก็บตังค์เพิ่มอีก สามพัน ไปเอา สิบเจ็ด เลยยังไงก็คุ้ม ใครที่เล็ง iPhone สาม รุ่นนี้อยู่แล้วก็แพลนว่าจะซื้อในปี สองพันยี่สิบหก ผมเตือนแล้วนะคิดดีๆก็ลองไปตัดสินใจดู